สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นตอนที่สามของเพี้ยหอยขาวนะครับ เราจะคลิปนี้เราจะบอกว่าเพี้ยหอยขาวอ่ะเขาทำลายอย่างไรบ้าง ให้เกิดความเสียหายอย่างไรบ้างกับอะโวคาโดนะครับ ถามว่าเป็นปัญหาใหญ่เหมือนกัน หลังจากที่คลิปที่แล้วเราแนะนำเรื่อง ยาไปแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาดูครับ นี่คือการทำลาย ของเพี้ยหอยขาวนะครับ เดี๋ยวอยู่ข้างบนนี่ฮะ เนี่ยครับ หลังจากที่เขาดูดเขากินเขาดูดไปแล้วเนี่ย เหลือแต่ร่องรอย เป็นหลุมเป็นเป็น แกนไปเลยนะครับ ลูกนี้ก็จะไม่โตเนี่ยครับ ยังมีร่องรอยอยู่ เนี่ยครับ แกนบูดเบี้ยว หรือถ้าเขาทำลายตอนเล็กๆ แล้วเราฉีดพ่นแล้วนะครับ เนี่ยก็ทำให้ลูกทรงเขาเบี้ยวไปเลยนะครับ เนี่ย อันนี้เป็นพันธุ์พ่อพระหนึ่งสี่ปกติรูปเชฟเชฟจะสวยมาก ตอนนี้ก็เราจะเห็นว่ามันเบี้ยวไปเลยให้ดูรูปทรงแล้วว่ามันเบี้ยวไป อันนี้คือผลของการทำลายตอนเล็กๆ แล้วก็เรากำจัดมันไปแล้วนะครับ เขาก็โตได้อยู่แต่ว่ารูปทรงก็จะเสียไปนะครับ นี่ก็นี่ก็ใบ ใบถ้าถูกทำลายเนี่ยก็จะเหลือง ถ้าเป็นทั้งต้นนี่อันตรายมากๆนะครับ เห็นไหมฮะ ผลเสียหายไปเลย แกนนะครับ ไม่โต เอายามาพ่นหน่อย เอามาพ่นเนี่ยอ่ะพ่นแล้วเดี๋ยว ดูก็ได้ อ่ะเนี่ย อันนี้เก็บมานะครับตะกี้เก็บมาจากใต้ต้นเลย ต้นที่เขาพ่นอ่ะ เดี๋ยวพลิกพลิกมาหน่อย เดี๋ยว พลิกมันไปหน่อย เอาอีกด้านหนึ่ง เออเดี๋ยวเข้ามาดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง ครับ แล้วก็ถ้าเราดูแลไม่ดีนะครับ ปล่อยให้เพี้ยหอยขาวลามเนี่ย เขาจะลามเร็วเหมือนกันนะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะ บินไม่ได้ แต่ว่าเขาไปกับลมได้ง่ายมากนะครับ ไปกับใบเนี่ยแหละครับ ต้นต่อต้นแล้วเขาจะ ฝังกินตั้งแต่ยอดกินใบอ่อน กิน ก้าน กินผลเสียหายทั้งนั้นนะครับ ก็ยังไงก็ไปกำจัดดูนะครับ ตามที่เราแนะนำไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ